ฮ่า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  ห่วยห่วยห่วยยังแค่แค่ขามหัวกูไปไปหันว่ามันเป็ดก็ไม่ใช่มันไก่ก็ไม่เชิงบอกหอยหน่อยข้าบ่สนดอกโว้ยว่าแล้วซิรียุ่นหลุนคนหนูเบิ่งคนหนูเก่าเบิ่งกันนะ โอ้ โอ้กะละว่าน้อนางลากะละแม่นสาวเอ้ยจังว่ากะละแม่นจังนองงามงามกะละแม่นจังนองกันน้องเกิดกะละแม่นวันยังกันน้องเกิดกะละแม่นวันที่พี่สิไปกะละแม่นจังหันกันน้องเกิดกะละแม่นวันจันทร์พี่สิไปกะละแม่นตักบาตรพี่สิไปกะละแม่นหยาดน้ำน้ำเจ้าอยู่ห้องโพสาดเพิ่นกะละแม่นสาดโพสาดโพกะละแม่นสาดเผาบัดได้เด้สิได้จับได้จับได้จับ อ้าวดาวอยู่โพละละนานะนวลนานานะนวลนาหงร้อยบนอุบลเอ้ยหงร้อยบนอุบลเอ้ย มาอีกแล้วสองโตแม่ไง คนไม่ตีไว้ก็บ่ฟัง มามามาเป็นอาหารกูซะโดยดี
ใช่แล้วมันเตะงูดังแฮเนี่ยโอ้ยออกมาเป็นเตะคุบตีได้แบบนี้โอ้ย โอ้ยว่าจังไหนเนาะไอ้เนาะ โอ้มันบ่เป็นงูธรรมดาซะได้ไอ้เดี๋ยวนี้
โอ้ยว่ามันมูกดังแหวว่างหันมามันบ่แม่นติละล่ะเฮ้อ
มันบ่แม่นอันนี้มันพญางูสวงซะได้ไอ้
โอ้ยไอ้อย่ามัน
โอ
เขียวมันอย่าป้วกตีนไหนว่างหัน
พญางูสวงเอ้ยเหตุใดเจ้าคือมาขวางทางขาอยู่สิหลีกทางก่อนไปซะข่อยไม่อยากเสียเวลา
มึงเป็นผู้ใดบอกหน่อยมึงมาบอกให้กูอีกมึงมีชื่อเสียงเลี้ยงนางว่ามันยังไงบอกหน่อย
ข้านี่เห็นน้ำไม่แล้ววาสิงไซเท่าสิงไซเท่าเท่าอีกเนาอยู่กับเมืองเป็นจานปุกเกี่ยวไก่พ่อนี่ได้ตัดสั่งใส่ให้น้ำอาขึ้นคอพอสิมอบมิ่งบ้านเมืองให้นางเสวยสะเพื่อหลีกทางออกไปข่อยไม่อยากเสียเวลากับเจ้า
มึงจงสะกดคำว่าตอสระอายอไตติดหน้าผากมือโลดบอกหน่อย